สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนทั้ง สิบสอง ราศีโดยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ซึ่งในคลิปนี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีมังกร ชาวธาตุดิน ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งอาจารย์ก็จะบอกในทุกๆคลิปนะคะ ว่าการทำนายดวงชะตาของช่อง Kanda Payakorn เนี่ย จะเป็นการทำนายดวงชะตาแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของใครเป็นพิเศษ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรอย่าเก็บไปคิดมากนะ ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางจะดีกว่านะคะ ถ้าตรงแล้วดีเราก็เก็บเอาไว้เป็นพลังงานบวกกับตัวเรา เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงแล้วก็ไม่ดีด้วยอ่ะ อันนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ อย่าไปซีเรียส ให้ดูให้ฟังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ ตอนนี้ช่อง Kanda Payakorn ใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดถูกใจนะคะ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Kanda Payakorn อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ หกไม้เท้า อัศวินถือดาบ เจ็ดดาบนะคะ The Magician แล้วก็ The High Priestess นะคะ ไพ่ประจำตัวชาวราศีมังกรในเดือนนี้จะเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ ก็จะหมายความว่าในเดือนนี้นะคะ พฤษภาคม ชาวราศีมังกรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการเรียน หรือจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ จะได้รับความสำเร็จสักทีนะ หลังจากที่คุณน่ะรอคอยมานาน อดทนมานานนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่ความสำเร็จนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นความสำเร็จที่ต้องใช้เวลานะ ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ใจเย็นๆ สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะ มันเป็นความสำเร็จแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มีความมั่นคง มีความยั่งยืน ดีกว่าความสำเร็จที่มันมาแบบก้าวกระโดดนะ ซึ่งมันอาจจะมาไวแล้วก็ไปไวก็ได้ ดังนั้นนะคะ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับเนี่ย มันเป็นความสำเร็จที่มาหาคุณน่ะช้าหน่อย แต่เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนยาวนาน มีความมั่นคง และอยู่กับคุณไปนานๆนะคะ มาเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ การทำงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากๆนะคะไพ่ดาบขึ้นมาสองใบเลยนะ การทำงานของคุณนะต้องทำแบบช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพิ่มความละเอียดรอบคอบ และผลที่มันจะได้มา มันจะดีนะ ช้าๆ ได้พาเล่มงามนะคะ เพราะถ้าทำงานแบบเอาไว้เข้าว่าอาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องทำงานแบบพึ่งตัวเองเยอะๆนะ เพราะถ้าจะหวังให้ใครมาช่วยงานอ่ะค่อนข้างยากนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนะ มีลูกน้องในความควบคุมเนี่ย ลูกน้องของคุณช่วงนี้อาจจะพึ่งพาได้ยากสักหน่อยนะคะ งานบางอย่างอ่ะต้องเป็นคุณทำเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถสำเร็จนะคะ คุณมีความสามารถมีประสบการณ์มากพอที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ และทำมันให้สำเร็จได้นะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นในเดือนนี้ของของชาวราศีมังกรนะคะ ก็ต้องระวังให้ดี เหมือนมีคนคอยจับจ้องคุณอยู่ คอยจับผิดคุณอยู่นะคะ ระวังเรื่องจะมีศัตรูในที่ทำงานนะ จะมีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในที่ทำงานของคุณด้วย มีการดินทาเกิดขึ้น ซึ่งตัวคุณน่ะก็รู้แหละว่าเป็นใครนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะอะไร ไม่อยากที่จะสนใจ การทำงานของคุณในช่วงนี้คุณต้องระวังให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บเอกสาร คุณต้องเก็บ เก็บเอกสารให้ดีๆ ให้เป็นระเบียบจัดหาง่ายนะ มิฉะนั้นน่ะมันจะเป็นจุดอ่อนที่คุณน่ะอาจจะถูกเล่นงานได้ มันจะเกิดความกดดันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงาน หรือกับหัวหน้างานของคุณเองก็เป็นได้นะคะ ที่พวกเขาอาจจะไม่ชอบคุณแล้วก็กดดันคุณน่ะ ซึ่งคุณ อ่า ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นน่ะอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณนะ ซึ่งคุณน่ะต้องพยายามระงับอารมณ์ระงับความใจร้อนและไม่ต้องไปสนใจนะคะ คุณก็ทำงานของคุณต่อไป เพราะเดี๋ยวพวกนั้นน่ะก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเองนะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ส่วนเรื่องการเรียนนะคะ ชาวราศีมังกรที่อยู่ในวัยเรียนเป็นนักเรียนนักศึกษา การเรียนของคุณในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ แต่มีสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือ คุณอาจจะมั่นใจตัวเองมากเกินไปนะ คิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองเก่งมากพอ ซึ่งความคิดแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะคะ มันจะทำให้คุณน่ะไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ไม่ขยันเท่าที่ควร ดังนั้นควรเปลี่ยนแปลงความคิดเสียใหม่นะ หากมีการสอบในระยะนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่คุณจะสอบได้สอบผ่านนะ แต่ยังไงซะก็อย่าประมาทนะคะ ขอให้ตั้งใจทำมันให้เต็มที่ และผลการเรียนผลสอบจะออกมาดีเกินคาดไว้อย่างแน่นอนนะ ยังไงก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ ชาวราศีมังกรทุกๆท่าน ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ การเงินโชคลาภของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไร เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ The Hierophant กษัตริย์ถือเหรียญ เด็กถือถ้วย แล้วก็ The Emperor การเงินชาวราศีมังกรในเดือนนี้จะดีขึ้นอย่างมากนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะติดขัดเงินไม่พอใช้ แต่เดือนนี้มันจะดีขึ้นนะคะ การเงินฟื้นคืนกลับมาดีดังเดิมนะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนโตด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร และอาจจะมีโชคลาภเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบไม่คาดฝันนะ คุณอาจจะได้เงินจากการติดต่อประสานงานนะ การเจรจา การค้าการขายกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ถ้ามีการติดต่อกัน ติดต่องานดีลงานกันก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานชิ้นนั้นนะคะ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปประมูลงานนะ และคุณก็จะประมูลได้นะคะ ได้งานมาทำอย่างแน่นอนนะ มีเกณฑ์จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการลงทุนนะ คุณจะได้ผลตอบแทนที่ดี เงินส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะมาจากการทำงานหนักความอุตสาหะหมั่นเพียรนะคะ ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลสำหรับชาวราศีมังกรก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ แต่จะเป็นโชคลาภที่มาจากทางไกลนะ ต้องไปเสี่ยงดวงไกลบ้านสักหน่อยนะคะ จะได้มีโอกาสมีโชคลาภมากขึ้นนะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปไหว้พระทำบุญจะดีมากๆนะคะ จะมีไพ่พระเกิดขึ้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะช่วยคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ขอให้คุณนะมันทำบุญตามกำลังของตัวเอง คิดดีทำดี มีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง รับรองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมองเห็น และบันดาลพรให้คุณพบเจอแต่ความสำเร็จ ความโชคดีอย่างแน่นอนนะ โอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณอยู่ตลอด เป็นเดือนที่มีเงินเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เข้ามามากมายเป็นกอบเป็นกำนับกันแทบไม่หมดไม่ไหวเลยนะ แต่ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เพราะคุณนะเป็นคนที่ชอบใช้เงินเยอะนะ ได้เงินมาควรจะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ มันเก็บออมไว้บ้างนะคะ เอาไว้ใช้ในยามที่เราลำบาก จะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมใครหรือไปเป็นหนี้สินด้วยนะ ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักชาวราศีมังกร ไพ่ที่ได้จะเป็นสี่ไม้เท้านะคะ สองถ้วย Judgment หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hangman มาเริ่มกันที่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วมีคู่รักหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ความรักของคุณสองคนช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นดีนะคะไพ่สี่ไม้เท้าสองถ้วยด้วยนะ แม้ที่ผ่านมาเนี่ยบางคู่อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ แต่ก็สามารถเคลียร์กันได้ในเร็ววันนะ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นน่ะคุณสองคนจะถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือกันและกันนะ ถ้าใครทำผิดเนี่ยก็จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันความรักมีความอ่อนหวานอ่อนโยนบ้างบางโอกาสนะคะ บางครั้งก็มีแบบคำนึงถึงใจเขาใจเรานะไพ่ได้บอกไว้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับคู่รักชาวราศีมังกร ก็คือความโรแมนติกนะคะ ความโรแมนติกยังสำคัญกับชีวิตคู่เสมอนะ โดยเฉพาะคู่ของคุณ ซึ่งถ้ารู้สึกว่าความโรแมนติกเนี่ยมันเริ่มขาดหายนะคะ ความรักมันเริ่มดูจืดชืดนะ ดู เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้า อาจจะด้วยความไม่ค่อยเจอกัน ต่างคนต่างติดงานหรือติดเรียน อันเนี้ยอย่านิ่งนอนใจโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันหล่อเลี้ยงด้วยความโรแมนติกนะ ถ้าหากไม่ค่อยได้เจอกันน่ะก็ควรจะมีข้อความส่งถึงกันบ้างนะคะ ก็จะประมาณว่าเออทานข้าวหรือยัง ทำงานเหนื่อยไหม ดูแลตัวเองด้วยนะ เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาได้อ่านน่ะมันก็จะทำให้เขายิ้มมีความสุข ทำให้ชีวิตคู่มันดูมีสีสันมากขึ้นนะ หรือคุณอาจจะหาของขวัญพิเศษให้เขาบ้าง เนื่องในโอกาส อาจจะเป็นวันเกิดวันครบรอบแต่งงาน หรือครบรอบที่เราได้คบกันนะคะ นัดทานข้าวพาไปเที่ยวในวันหยุดด้วยกันบ้างอ่ะก็จะดีนะ หรืออาจจะพากันไปทำบุญไหว้พระ เพื่อเสริมดวงชะตาให้รักกันนานๆ อันนี้ก็ดีนะคะ ควรจะมีบ้างนะ อย่าให้มันขาดหายนะคะ ส่วนใครที่อาจจะเพิ่งคบกันได้ไม่นานนะ เพิ่งเริ่มคุยกันเนี่ย อันนี้มีโอกาสนะคะว่าเขาคนนั้นนะอาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคบกับคุณได้นานๆ มีโอกาสได้สร้างฐานะ สร้างอนาคตร่วมกันด้วยนะ มาที่คนโสดกันบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนนะ ซึ่งเขาคนนั้นนะอาจจะเข้ามาคุยเข้ามาจีบ อาจจะเป็นคนที่คุณนะรอคอยมานานแล้วก็ได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะ อยู่ต่างถิ่นต่างภาษา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ที่คุณอาจจะติดต่อสื่อสารไว้อาจจะทางโซเชียลนะคะ เขาคนนั้นค่อนข้างที่จะมีฐานะนะ มีหน้าที่การงานที่ดี อีกทั้งคุณมีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าที่เลิกลากันไป ก็มีโอกาสสูงนะที่คุณสองคนนะจะย้อนกลับมาคืนดีสร้างความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ให้กันและกันนะคะ แต่ไพ่ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าการกลับมาคบกันใหม่เนี่ยจะสามารถกลับมาคืนดีกันแล้วคบกันแบบแฮปปี้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ยังไม่มีความแน่นอนนะคะ ฉะนั้นคุณอย่าได้คาดหวังมากนัก ควรจะมีระยะห่างในการคบหาจะดีกว่านะ เพราะคุณอาจจะเสียใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ รักที่มันเกิดรอยร้าวแล้วอะมันก็คงจะยากนะที่จะกลับมาเหมือนเดิม อันเนี้ยมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ คนโสดชาวราศีมังกร ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้จะต้องทำงานหนักนะ ทำให้พักผ่อนน้อย นอนไม่เป็นเวลานะคะ จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียได้ ยิ่งถ้าคุณดื่มน้ำน้อยแล้วด้วยเนี่ย ต้องระวังปัญหาร้อนในปัญหาลำไส้โรคกระเพาะด้วยนะ อาจารย์แนะนำเลยว่าให้หมั่นออกกำลังกายทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็หาวิตามินเสริมทานบำรุงร่างกายบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วก็พยายามนอนให้เป็นเวลานะคะ การนอนนี่สำคัญนะคะ เพราะถ้าคุณนอนไม่พอเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยลดน้อยลงนะ ค่ะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนนะคะ ก่อนจากการในคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านพ้นไป ให้เหลือแต่สิ่งดีๆไว้ มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ